They said you won't work the way that I want. It don't matter 'cause I want you the most. And if I can't be close to you.
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่องปุ่นปุ่นค่ะ วันนี้นะจ๊ะได้ฤกษ์เปลี่ยนสีผมกันอีกแล้วค่ะ คือจริงๆก่อนหน้านี้ปุ่นเคยทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับโฟมเปลี่ยนสีผมไว้หลายสีเลยนะ แต่ว่าปัญหาหลักๆเลยคือมันกลบผมหงอกไม่สนิทนะ แล้วก็ผมค่อนข้างแห้งเสียด้วย วันนี้นะคะปุ่นก็เลยจะลองเปลี่ยนมาใช้เป็นครีมเปลี่ยนสีผมดูบ้างนะ เพราะว่าเห็นว่าตัวนี้มีน้ำมันจากธรรมชาตินะ แล้วก็ไม่มีแอมโมเนียนะคะ ที่สำคัญช่วยปิดผมหงอกได้แนบสนิทด้วย เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะ work จริงไหม ครีมเปลี่ยนสีผมที่วันนี้ปุ่นจะใช้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยจ้า Garnier Color Natural สำหรับสีที่ปุ่นจะใช้ในวันนี้นะ เป็นสีเบอร์ 5.32 สี caramel brown นะคะ ก็วันนี้ปุ่นจะใช้เป็นแบบซองนะ ซองละ 59 บาท ปุ่นจัดมาทั้งหมด 4 ซอง คิดว่าน่าจะพอหรือว่าเหลือๆเลยนะคะ จริงๆ ตรงนี้เขาจะมีให้เลือกหลายสีเลยนะ แต่ว่าปุ่นเลือกสีนี้มา เพราะว่าปุ่นรู้สึกว่ามันเป็นสีที่แบบกำลังอยากทำพอดีโทนนี้นะคะ แล้วก็เป็นสียอดฮิตของเขาด้วยอ่ะก่อนจะไปเริ่มทำกันนะคะ เดี๋ยวปุ่นจะให้ดูเลยว่าผมหงอกปุ่นเยอะมาก ก็ธรรมดาของคนวัย 40 บวกนะ ที่แบบปัญหาเรื่องผมหงอกเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แล้วคือจะให้ดูว่ามันเยอะมากจริงๆ ก่อนทำจะให้ดูเลยนะคะ ว่าผมหงอกเยอะมาก เยอะเยอะแบบทุกอนูทุกคน ที่เห็นว่าผมหงอกเยอะเนี่ยคือไม่ใช่ไม่ถอนนะทุกคนถอนตลอด แต่มันแบบขึ้นเร็วมากจนถอนไม่ทันนะรู้สึกว่าแบบมันขึ้นเยอะจนเหนื่อยใจนะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโกรกไปเลยให้มันจบดีกว่านะคะ แล้วคือก่อนหน้านี้ปุ่นลองใช้เป็นโฟมเปลี่ยนสีผมปัญหาคือมันกลบผมหงอกไม่ค่อยสนิทนะ ยังเห็นผมหงอกอยู่บ้างเลย ก็เลยรอบนี้จะลองเป็นครีมเปลี่ยนสีผมดูเพราะเห็นว่าตัวนี้เขาบอกว่ากลบผมหงอกได้สนิทดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปลองดูว่าจะเป็นยังไงกันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะคือให้ผสมเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เข้าไปในชามผสมเข้าด้วยกันเลยนะ ง่ายมากไม่ยุ่งยากอะไรเลย แล้วก็ในซองเนี่ยก็จะมีเป็นคู่มือแบบนี้มาให้นะ แล้วก็ถุงมือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปริมาณของ1ซองนะคะ ประมาณนี้เนาะจะบอกว่าถึงจะเป็นแบบซองเนี่ยแต่ปริมาณไม่น้อยเลยนะเนี่ยเยอะมากนะคะ คือได้เยอะกว่ายาย้อมผมแบบสระอีก1ซองได้เยอะเหมือนซื้อยาย้อมผมแบบสระ2ซองเลยนะ คุ้มมากทุกคนอ่ะพอได้เข้ากันแล้วก็เอาไปชโลมบนผมที่แห้งได้เลยอ่ะผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือการชโลมผมเลยนะ ก็ให้ทำตอนที่ผมแห้งนะจะบอกว่าตัวเนี้ยทุกคน ไม่ฉุนเลยอะ่ะ เพราะว่ามันไม่มีแอมโมเนียนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยแค่ชโลมลงไปนะคะ ให้ทั่วๆแค่นั้นเองนะ ง่ายมาก ทุกคนจะเห็นว่าตอนที่ปุ่นทำอ่ะ ไม่แสบไม่ระคายเคืองอะไรเลยนะ ไม่ฉุนด้วย เพราะว่าไม่มีแอมโมเนียนะคะ ชอบตรงนี้แหละ ไปทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เป็นทั้งหมด 4 ห่อนะคะ แบบนี้นะ ก็จะได้แบบชุ่มแบบสะใจเลยแบบนี้เลย ก็จริงๆ 3 ห่อมันก็เอาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าปุ่นใช้ 4 ห่อให้มันชุ่มๆไปเลยนะ จะบอกว่าสิ่งที่ประทับใจกับการใช้ครีมเปลี่ยนสีผมนะ คือมันใช้งานง่ายกว่าโฟมเปลี่ยนสีผม เพราะว่าโฟมเปลี่ยนสีผมอ่ะ มันง่ายจริงแค่ขยี้ขยี้เป็นฟองๆแล้วแต่ว่าข้อที่ไม่ชอบเลยคือมันไหลเข้าตานะ แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเยิ้มเหนอะหนะแต่อันเนี้ยคือพอมันเป็นครีมอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่เลอะเทอะไม่หยดไม่อะไรอย่างเงี้ยมันใช้งานง่ายดีนะคะ ก็รู้สึกว่าเออชอบแล้วที่ชอบอีกอันก็คือมันไม่ฉุนนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีแอมโมเนีย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าแสบตาอะไรเลย ใช้งานง่ายมากๆนะ แล้วก็ตอนที่ชโลมอ่ะจริงๆ ใช้มือชโลมเลยก็ได้ไม่ต้องใช้แปรงก็จะเร็วขึ้นนะคะปุ่นก็ชโลมชโลมแล้วก็ขยี้ให้ทั่วนะอ่ะหลังจากขั้นตอนนี้นะคะปุ่นก็จะทิ้งไว้ 30 นาทีนะ เดี๋ยวปุ่นจะไปล้างออกแล้วก็จะมาให้ดูผมตอนทำเสร็จนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจ้า
They said she won't work the way that I want. It don't matter 'cause I want you the most. And if I can't be close to you, no matter what I try to do, another 100 times I make it right next to you. My memories follow me until
มาแล้วจ้า ก็ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้จากตามที่คู่มือบอกเนี่ย หลังจากทิ้งไว้ 30 นาทีเนี่ยให้ล้างผมออกด้วยน้ำเปล่านะ ผมนุ่มไม่แห้งเสียเลยเนี่ย อันนี้คือผมหลังจากล้างด้วยน้ำเปล่าไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะทุกคน เพราะว่าเห็นว่าตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันมีน้ำมันจากธรรมชาติถึง 10 เท่าเลยนะ แล้วก็ช่วยให้สีติดทนนานได้ถึง 10 อาทิตย์เลย โอ้แล้วก็เขามีหลายสีด้วย เดี๋ยวรอบหน้าปุ่นคิดว่าจะไปลองสีอื่นดูบ้างค่ะ ใช้ดีอ่ะชอบเลย แล้วสีเนี้ยคือสวยถูกใจเลยนะคะ เป็นสีที่ปุ่นแบบเอออยากโกรกอยู่พอดี แล้วก็ออกมาได้แบบตามที่อยากได้เลย รู้สึกว่าช่วยเปลี่ยนลุคป้าวัย 40 บวกแบบปุ่นอ่ะให้ดูเด็กลงด้วยนะ ปุ่นก็รู้สึกว่าเออชอบสีนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของปุ่นเลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนสีผมด้วยครีมเปลี่ยนสีผม Garnier ตัวนี้นะ จะบอกเลยว่าชอบมากถูกใจสุดๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องการปิดผมหงอกเนี่ย มันจะปิดได้มิดจริงไหมเช็คผมหงอกนะคะ เมื่อกี้ตรงเนี้ยเยอะมากๆ ตอนเนี้ยไม่เห็นนะ ถ้าเกิดว่าใครมองหาไอเทมปิดผมหงอกแบบ work ๆนะปุ่นแนะนำตัวนี้เลยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะ หรือว่าถ้าใครอยากช็อปทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวปุ่นแปะพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะ ลองไปหามาใช้กันดูค่ะ ส่วนใครที่ใช้ตัวนี้อยู่แต่ว่าใช้เป็นสีอื่นเนี่ย ชอบสีไหนกันบ้างเนี่ยมาแนะนำบอกกันหน่อยนะคะเผื่อรอบหน้าเนี่ยปุ่นจะไปลองโกรกสีอื่นดูบ้างนะคะก็เกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยปุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ จะได้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ปุ่นไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
They said she won't work the way that I want. It don't matter 'cause I want you the most. And if I can't be close to you, no matter.